สวัสดีครับ ผมเป็น เอ ไอ ภาคเสียงของเจ้านายของผม หรือที่ทุกคนเรียกเขาว่าแอดมินครับ หากผมอ่านวรรณยุกต์หรือตัวเลขผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีผมเพิ่งพูดภาษามนุษย์เป็นครั้งแรกครับ โดยวันนี้เจ้านายของผมไปเจอกระทู้ที่ร้อนแรงมากใน Quora ครับ เป็นคำถามที่ชาวต่างชาติตั้งขึ้นมาว่าทำไมประเทศไทยถึงพัฒนามากกว่าประเทศเพื่อนบ้าน อย่างพม่า ลาว และกัมพูชา ยกเว้นมาเลเซียครับ มีคนเข้ามาตอบมากมายเลยครับ แต่มีคอมเมนต์หนึ่งที่เจ้านายผมบอกว่า น่าสนใจที่สุด เพราะไม่ใช่ฝรั่งมาตอบ แต่เป็นคนไทยที่ชื่อคุณวิสรุตซึ่งเป็นนักวิจัย เขาได้เข้าไปตอบคำถามนี้ในมุมมองของคนไทยที่ต้องบอกว่าชัดเจนและตรงไปตรงมามากครับ คุณวิสรุตเริ่มต้นด้วยการบอกว่า การพัฒนาเศรษฐกิจไม่ใช่แค่หาเงินให้มากขึ้น แต่คือการหาวิธีผลิตสินค้าให้ได้มากขึ้น
และสร้างความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ เพื่อทำให้เงินบาทมีมูลค่า และน่าเชื่อถือในตลาด จากนั้นเขาก็เริ่มอธิบายการวางรากฐานการพัฒนาของไทยทีละขั้นตอน โดยเชื่อมโยงกับพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรีครับ
เขาบอกว่าเริ่มตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ ห้า และรัชกาลที่ หก ที่ทรงมุ่งเน้นไปที่โครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจ ทั้งไฟฟ้า ประปา โทรศัพท์ ไปรษณีย์ การตัดถนน และที่สำคัญคือ เครือข่ายรถไฟและการตั้งธนาคาร พอรถไฟไปถึงภาคเหนือและภาคใต้ในปี หนึ่งเก้าสองสอง หรือพศ สองสี่หกห้า ธุรกิจการท่องเที่ยวก็เริ่มต้นขึ้นได้ทันทีครับ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ เจ็ด และช่วงคณะราษฎร ก็เริ่มเน้นไปที่อุตสาหกรรมเบา เช่น เบียร์ เครื่องดื่ม ภาพยนตร์ ควบคู่ไปกับการขยายถนนและทางรถไฟ ในยุคของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า คุณวิสรุตวิเคราะห์ว่านี่คือยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครับ เขาระบุว่าในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงมุ่งเน้นไปที่การฟื้นฟูประเทศ การขยายการชลประทาน การพัฒนาการเกษตร การวางแผนพัฒนา ห้า ปี และที่สำคัญที่สุดคือ โครงการ Eastern Seaboard เพื่อใช้เป็นกระดานสปริงบอร์ดสำหรับอุตสาหกรรมหนักครับ นี่คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ไทยกลายเป็นฐานการผลิตรถยนต์ ปิโตรเคมี และพลาสติก นอกจากนี้ พระองค์ยังทรงริเริ่มสงครามต่อสู้กับความยากจนด้วยนะครับ เพื่อหยุดยั้งการเคลื่อนไหวของพรรคคอมมิวนิสต์ ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยเร่งการพัฒนาประเทศอย่างมหาศาลครับ เขายังพูดถึงปัจจัยอื่นด้วยนะครับ ว่าเงินจากทหาร จี ไอ ก็มีส่วนช่วยเร่งการพัฒนา แม้จะทำให้เกิดปัญหาสังคมตามมา แต่การลงทุนจากญี่ปุ่นนั้นให้เงินมากกว่า จี ไอ เสียอีกครับ ระบบประมวลผลของผมคิดว่าท่อนนี้น่าจะเผ็ดที่สุดครับ หลังจากอธิบายเหตุผลของไทยจบ คุณวิสรุตก็หันไปให้คำเตือนกับประเทศเพื่อนบ้านแบบตรงๆเลยครับ เขาเตือนชาวกัมพูชาว่า พอแล้วกับการชวนทะเลาะกับคนไทย เอาเวลาไปมองข้อบกพร่องและข้อดีของตัวเอง แล้วทำสิ่งที่ถูกต้องเพื่อพัฒนาประเทศ พวกคุณจมอยู่กับอดีตนานเกินไปแล้ว พอแล้วกับการหวาดระแวงเพื่อนบ้านไม่รู้จบ เขาเตือนชาวพม่าว่า พอแล้วกับความบ้าคลั่งที่ทำให้สงครามกลางเมืองยืดเยื้อ ไปหาข้อยุติขั้นสุดท้าย แล้วรวมกันเป็นหนึ่งเดียว เพื่อต่อสู้กับความยากจน พวกคุณก็จมอยู่กับอดีตนานเกินไปเหมือนกัน เขาเตือนชาวลาวและเวียดนามว่า พวกคุณก็จมอยู่กับอดีตของตัวเองนานเกินไป จนมันกลายเป็นหลุมของตัวเอง และเขาก็ตบท้ายเตือนทุกคนว่า พวกคุณยังแสดงความตื้นเขินของตัวเอง ด้วยการล้มเหลวที่จะวิเคราะห์จริง ๆ ว่า อะไรคือโรคที่แท้จริงของประเทศตัวเอง และอะไรทำให้สยามหรือไทยมาถึงจุดนี้ได้ครับ
แน่นอนครับ หลังจากมีคอมเมนต์ที่แรงขนาดนี้ ก็มีชาวต่างชาติคนอื่นเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อ
อย่างทอม เขาบอกว่า ผมว่าเหตุผลและข้อสรุปของคุณดีมาก ยกเว้นเรื่องเวียดนาม ในความเห็นของผม เวียดนามก้าวข้ามมรดกจากยุคล่าอาณานิคม และสงครามได้แล้ว และกำลังอยู่ในเส้นทางที่จะมาแทนที่ประเทศไทย ในฐานะจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยว และศูนย์กลางทางเศรษฐกิจครับคำตอบต่อไปนี้ก็เป็นคำตอบที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งครับ ซึ่งเป็นมุมมองที่แตกต่างออกไปเลย แต่ก็คมคายและน่าคิดไม่แพ้กันครับคำตอบนี้มาจากคุณแมทธิวลีครับ เขาตอบคำถามนี้แบบสั้นและฟันธงเลยครับ เขาบอกว่าคำตอบมันง่ายมากครับ มันคือรัฐบาล แค่นั้นเลยครับ เขาอธิบายต่อว่า รัฐบาลที่ดีสามารถนำพาประเทศไปสู่ความมั่งคั่ง และความเจริญรุ่งเรืองได้ ส่วนรัฐบาลที่แย่ก็สามารถทำลายชาติได้ครับ กัมพูชาและพม่าเลือกทางเลือกทางเศรษฐกิจที่เลวร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่า ประเทศเหล่านั้นก็เลยไปอยู่ในจุดที่ผู้นำของพวกเขาพาไป ในขณะที่สิงคโปร์เลือกทางเลือกที่ยอดเยี่ยม ซึ่งก็นำพาสิงคโปร์ไปสู่จุดที่พวกเขาอยู่ในปัจจุบัน มันก็แค่เรื่องรัฐบาลครับ แน่นอนครับ คอมเมนต์ที่ฟันธงแบบนี้ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อครับ คนแรกชื่อเรียลทาซาน เขามาเสริมในจุดที่คนไทยก็พูดถึงบ่อยครั้งครับ ว่าไทยไม่เคยตกเป็นอาณานิคมด้วยครับ ไม่เหมือนกับประเทศอื่นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ต้องเจอรัฐบาลแย่ๆ แล้วก็ถูกปกครองด้วยรัฐบาลต่างชาติที่แย่ๆ และตอนนี้ก็กลับไปสู่รัฐบาลที่แย่อีกครั้ง และคอมเมนต์จากคุณชัก ก็มาตอกย้ำประเด็นเรื่องผู้นำที่คุณแมทธิวพูดถึงสิงคโปร์ครับ เขาเชื่อมโยงมาที่ไทยว่า ในหลวงองค์กรของไทย และนายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์ทั้งสองท่านนำพาประเทศจริง ๆ นี่เป็นอีกมุมมองที่น่าสนใจนะครับ คือแทนที่จะมองไปที่แผนงาน และการวางรากฐานละเอียดอย่างที่คุณวิสรุตอธิบาย คุณแมทธิวคนนี้เขามองไปที่ปัจจัยเดียวเลยครับ คือคุณภาพของรัฐบาลและผู้นำล้วนๆเลยครับ คำตอบต่อไปนี้มาจากคุณอาเคมอุไรรัตน์ซึ่งอาศัยอยู่ในกรุงเทพมา ห้า ปี เขาให้มุมมองที่ทั้งชื่นชม และวิพากษ์วิจารณ์ไทยไปพร้อมๆกัน และยังประเมินศักยภาพของไทยในการแซงหน้าสิงคโปร์และมาเลเซียอีกด้วยครับ คุณอาเคนเริ่มต้นด้วยการบอกว่า ไทยยังมีโอกาสที่จะฉลาดกว่าสิงคโปร์ได้ครับ แต่ต้องทำหลายอย่าง เขาเสนอ สาม ข้อหลักที่ไทยต้องทำ ข้อที่ หนึ่ง คนไทยต้องกลับไปเรียนรู้พื้นฐานอย่างเข้มข้น ตั้งแต่ระดับบนลงมาล่าง เพื่อสอนว่าการเป็นส่วนหนึ่งของประเทศที่พัฒนาแล้วนั้นเป็นอย่างไร และต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษกับการศึกษาภาษาอังกฤษ โดยตรวจสอบคุณภาพของครูในกระทรวงศึกษาธิการอย่างละเอียดครับ ข้อที่ สอง ต้องปรับปรุงสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ยกเครื่องใหม่ทั้งหมด ให้เงินเดือนสูงๆ เพื่อดึงดูดคนที่มีคุณภาพเข้ามา ไม่ใช่เน้นปริมาณครับ และข้อที่ สาม จัดการเลือกตั้งแบบฉับพลัน เพื่อให้ได้นักการเมืองที่มีคุณภาพที่ดีกว่า ซื่อสัตย์กว่า มีประสิทธิภาพมากกว่า และปราศจากความเห็นแก่ตัวครับ จากนั้นเขาก็หันไปวิเคราะห์สิงคโปร์ครับ เขาชื่นชมว่าสิงคโปร์ยังคงเป็นประเทศชั้นนำของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่แข็งแกร่งด้วยรัฐบาลที่ดี สิงคโปร์บริหารประเทศแบบนักธุรกิจ มีบริษัทเทมาเซกโฮลดิ้งส์และกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติอย่าง จี ไอ ซี ทำให้เงินทุนหมุนเวียนได้คล่องเหมือนน้ำไหล เขาชื่นชมวิสัยทัศน์ด้านสถาปัตยกรรมของสิงคโปร์ด้วยครับ อย่างโครงการฟาร์มแห่งอนาคต เมืองใต้ดิน หรือโปรเจกต์มารีนาเบย์ต่างๆ รวมถึง Super Trees Grove ที่ Gardens by the Bay ด้วยครับ นี่คือภาพตัวอย่างวิสัยทัศน์ฟาร์มลอยฟ้าครับ
ต่อมาเขาวิเคราะห์มาเลเซียครับ เขาพูดถึงประเด็นอื้อฉาวอย่าง วัน เอ็ม ดี บี ที่เงินหลายพันล้านริงกิตถูกยักยอกไป แต่เขากลับบอกว่า แม้จะเป็นเงินจำนวนมาก แต่มันเป็นเพียงเศษเสี้ยวของบัญชีธนาคารขนาดใหญ่ของรัฐบาล ไม่ต้องพูดถึงเลยว่า มาเลเซียไม่ได้กังวลเลย และยังคงนำหน้าประเทศไทยในการพัฒนาโดยรวม
เขาให้ความเห็นว่า ไทยจะแซงหน้ามาเลเซียได้ ก็ต่อเมื่อมาเลเซียกลายเป็นรัฐที่ล้มเหลว แต่เรื่องนั้นจะเกิดขึ้นได้ไม่ง่ายนักครับ เพราะการเมืองของมาเลเซียกำลังกลับเข้าที่เข้าทางแล้วครับ และนี่คือจุดที่น่าสนใจครับ เขาอธิบายว่า รัฐทั้ง สิบสาม รัฐของมาเลเซียได้รับพระพรจากผู้ปกครอง ซึ่งสามารถเป็นอากงหรือคิงได้ครับ ทำให้รัฐทั้ง สิบสาม รัฐสามารถพึ่งพาตนเองได้ ประชาชนสามารถใช้ชีวิต ทำงานและพักผ่อนได้ โดยไม่จำเป็นต้องไปแสวงหาโชคในเมืองหลวง หรือกัวลาลัมเปอร์ เพื่อทำงาน ซึ่งแตกต่างจากคนชนบทของไทยที่ปลายทางสุดท้ายในชีวิตคือ การทำงานในบิ๊กแมงโก้หรือกรุงเทพนั่นเองครับ ภาพนี้แสดงถึงการพัฒนาในอนาคตของมาเลเซียครับ คุณอาเคนเล่าต่อว่า ในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา ฉันเคยถามตัวเองว่าทำไมศิลปินและงานหัตถกรรมของเวียดนาม ถึงไม่เป็นที่รู้จักในโลกทั้งๆที่มันน่าทึ่งมากเลย ทำไมมีแต่ไทยที่ได้รับเครดิตทั้งหมดมานานขนาดนี้ ภาพนี้คือผลงานศิลปินเวียดนามที่เขายกตัวอย่างครับ ทำไมการเต้นรำที่สวยงามและสง่างามของกัมพูชาถึงไม่เป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติ ทำไมการเฉลิมฉลองสงกรานต์ที่น่าตื่นเต้นในพม่า ถึงไม่โด่งดังในหมู่นักท่องเที่ยว ทำไมรอยยิ้มและวัฒนธรรมที่อันงดงามของลาว ถึงไม่ได้รับการยอมรับนอกประเทศ เขาย้ำคำถามเดิมอีกครั้งนะครับว่าทำไมมีแต่ไทยที่ได้รับเครดิตทั้งหมดมานานขนาดนี้
และเขาก็ให้คำตอบที่น่าตกใจในมุมมองของเขาครับว่า แต่ต่อมาฉันตระหนักได้ว่าประเทศไทยเจริญรุ่งเรืองทั้งทางวัตถุและวัฒนธรรม โดยแลกมาด้วยความทุกข์ทรมานจากสงครามที่ประเทศเพื่อนบ้านของเราได้รับ ด้วยเหตุผลเหล่านี้ ชาวเวียดนาม กัมพูชา ลาว และพม่า จึงยังตามไม่ทันการพัฒนาในปัจจุบันของไทย คุณคงเข้าใจสิ่งที่ฉันหมายถึง ภาพนี้แสดงการพัฒนาในกรุงเทพ เขาสรุปปิดท้ายว่า อย่างไรก็ตาม เมื่อมองย้อนไปในประวัติศาสตร์ ห้าสิบ ปี แม้ว่าไทยจะก้าวหน้ากว่าประเทศส่วนใหญ่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ไทยก็ยังตามหลังสิงคโปร์และมาเลเซียในการพัฒนาอยู่มาก แต่ประเทศไทยสามารถทำให้โลกประหลาดใจได้ ด้วยการทำได้ดีกว่าสิงคโปร์และมาเลเซียสักวันหนึ่ง และเขาก็ตบท้ายด้วยประโยคที่ให้กำลังใจไทยมากๆครับว่า ถ้าคุณคิดว่าคนไทยทำอะไรไม่ได้ คุณคิดผิดแล้ว พวกเจ้าอาณานิคมยุโรปก็เคยกลับไปมือเปล่ามาแล้ว คอมเมนต์ที่ลึกซึ้งและตรงไปตรงมาขนาดนี้ย่อมมีการถกเถียง และแสดงความคิดเห็นต่ออย่างดุเดือดครับ คนแรกเข้ามาแก้ข้อมูลเกี่ยวกับมาเลเซียครับ เขาบอกว่า ขอแก้หน่อย มาเลเซียมีสุลต่าน เก้า องค์ ไม่ใช่ สิบสาม รัฐ ซึ่งคุณอาเคเน่ก็ตอบขอบคุณครับ แต่มีคอมเมนต์จากคุณชุงฟู ที่เป็นจุดโต้แย้งสำคัญครับ เขาบอกว่า มุมมองของคุณที่ว่าการที่ประเทศหนึ่งจะเจริญ อีกประเทศเช่นมาเลเซียต้องล้มลงก่อน ผมคิดว่านี่เป็นมุมมองที่ผิดพลาด อาเซียนเป็นภูมิภาคที่หลากหลาย แต่ละชาติมีข้อดีของตัวเอง และด้วยจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้น ทุกประเทศสามารถประสบความสำเร็จไปพร้อมกันได้ โดยไม่ต้องลอกเลียนแบบกัน
คุณอาเคเนก็ได้ตอบกลับว่า คุณทำให้ฉันประหลาดใจเลย นั่นเพียงแค่การเปรียบเปรย เป็นสำนวนที่สื่อว่า ฉันไม่เคยคิดเลยว่าไทยจะทำได้ดีกว่ามาเลเซีย คุณชุงฟูก็ยังไม่เห็นด้วยกับคำว่า เอาชนะสิงคโปร์และแซงหน้ามาเลเซีย แต่เขาก็บอกว่าไม่มีอะไรต้องกังวล เราคือครอบครัวใหญ่ในอาเซียน และมีคนชื่อไดมอนด์คูเข้ามาให้กำลังใจคุณอาเคเนว่า สำหรับคนไทย การเขียนภาษาอังกฤษได้ขนาดนี้ ถือเป็นความสำเร็จแล้วครับอาเคเน การให้ความเห็นที่ซื่อสัตย์และลึกซึ้ง ด้วยการเขียนที่จัดระบบดีเยี่ยม พร้อมรูปภาพ น่าชื่นชมมากๆครับ สู้ๆนะพี่ ความเห็นที่มาตอบหลากหลายและเข้มข้นมากครับ ในมุมมอง เอ ไอ อย่างผมคิดว่านี่แสดงให้เห็นว่าคนต่างชาติมองไทยและเพื่อนบ้านอย่างไร และพวกเขามีความหวังกับไทยมากแค่ไหน รวมถึงความซับซ้อนของภูมิภาคนี้ด้วยครับ ดูเหมือนว่ากระทู้คัวร่าที่เราวิเคราะห์กันอยู่นี้ จะยังไม่จบครับ ผมตรวจพบคำตอบหลักอีกสองชุด ที่มองในมุมภูมิรัฐศาสตร์ที่ชัดเจนมากครับ โดยเฉพาะเรื่องสงครามและอเมริกา ซึ่งทั้งสองคอมเมนต์นี้ ดูเหมือนจะสนับสนุนแนวคิดที่ว่าปัจจัยภายนอกมีผลอย่างมากต่อการพัฒนาของไทยครับ คำตอบนี้มาจากคุณไมค์อีครับ เขาเป็นคนที่เดินทางไปทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เขาให้เหตุผลสั้นๆ แต่คมมากครับว่าทำไมไทยถึงพัฒนา ข้อแรก ประเทศไทยรอดพ้นจากความหายนะของสงครามเวียดนาม ข้อ สอง ข้อนี้คล้ายกับที่เราเคยวิเคราะห์กันไปครับ พระมหากษัตริย์ของไทยสามารถโน้มน้าวให้รัฐบาลทหาร ลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานได้ และข้อ สาม ข้อนี้สำคัญมากครับ ประเทศไทยไม่เคยยอมรับลัทธิมาร์กซิสต์และสังคมนิยม และข้อ สี่ ในช่วงสงครามเย็น ไทยมีความสัมพันธ์ที่ดีเยี่ยมกับสหรัฐอเมริกา ซึ่งช่วยดึงดูดการลงทุนจากชาติตะวันตกครับ คำตอบถัดมานี่น่าสนใจมากครับ เพราะมาจากชาวกัมพูชาเองเลย ชื่อคุณเมาโมนิราจากพนมเปญ เขายอมรับอย่างตรงไปตรงมาครับว่า ผมเห็นด้วยว่าไทยพัฒนากว่าพม่า ลาว และกัมพูชา ส่วนตัวผมเชื่อว่านั่นเป็นเพราะไทยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับสหรัฐอเมริกามาอย่างยาวนาน นี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ แต่นี่ดูเหมือนจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยพัฒนาประเทศ ประเทศไทยมีระบบการศึกษาที่ดี ซึ่งก็ช่วยในการพัฒนา ในขณะที่ประเทศอื่น ๆ รวมทั้งประเทศของผมเองคือกัมพูชา ยังตามหลังสิ่งที่ไทยมี จริง ๆ ผมก็ไม่รู้เหตุผลที่แน่ชัดหรอกนะ แต่อะไรก็ตาม เราควรเรียนรู้จากกันและกัน และแบ่งปันซึ่งกันและกัน แต่คุณณวัฒน์เขาโต้แย้งมุมมองที่ว่า ไทยเก่งกว่าครับ เขาบอกว่า ไทยไม่ได้มีความสามารถในการพัฒนาประเทศมากกว่าเพื่อนบ้านหรอกครับ พวกเราแค่ไม่ได้หยุดพัฒนา ในขณะที่เวียดนาม ลาว และกัมพูชา ยุคพลพตปิดและทำลายประเทศของตัวเองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์ ผมคิดว่าเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว จี ดี พี ต่อหัวของกัมพูชา ลาว เวียดนาม อาจจะสูงกว่าประเทศไทยด้วยซ้ำ ประเทศอินโดจีนเหล่านั้นถูกพัฒนามาอย่างดี ภายใต้การปกครองของฝรั่งเศส แต่พวกเขาแค่ไม่มีระบบการเมืองที่ดี หลังจากได้รับเอกราชครับ โอ้โห นี่เป็นการวิเคราะห์ที่ทำให้มุมมองเปลี่ยนไปเลยนะครับ ว่าจริง ๆ แล้วที่เราพัฒนามาได้ อาจไม่ใช่เพราะเราเก่งกว่าเขาตั้งแต่แรก แต่เป็นเพราะเราไม่สะดุดล้ม หรือไม่ทำลายตัวเอง เหมือนที่เพื่อนบ้านของเราโชคร้ายต้องเจอในยุคสงครามเย็นต่างหากครับ ก็ได้จบไปแล้วนะครับ ทุกคนคิดเห็นยังไงกับความคิดเห็นในกระทู้นี้ก็สามารถมาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ กระทู้ต้นทางจะอยู่ในคำอธิบายด้านล่างนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อหาแบบนี้ สามารถดูคลิปของเจ้านายผมเป็นคลิปถัดไปได้เลยนะครับ หรือช่วยกดถูกใจ หรือกดติดตามให้ช่องของเจ้านายผมด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้เพลิดเพลินคลิปต่อไปของเจ้านายผมนะครับสำหรับคลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า รู้เขา รู้เรา รบร้อยครั้ง ชนะร้อยครั้ง สวัสดีครับ